สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกๆท่านนะครับผม จัดให้ตามคำขอนะครับสำหรับแนวทางประจำวันนะครับ และนี่ก็คือ ทีเด็ดรอบเย็นนะครับผมเป็นแนวทางสำหรับรอบเย็นของวันที่ 11 มกราคม 2568 นะครับผมชุดวิน หรือว่าชุดจับ 2 ตัวนะครับ ตัวเลข 5 ตัวด้วยกัน แล้วก็คัดเด่นมา 3 ตัวนะครับ แล้วก็ชุด 2 ตัวนั้นจับมาให้ 9 ชุดนะครับผมมาดูในส่วนของ ชุดจับ 2 ตัวนะครับ 21697 นะครับ ตัวเด่นที่น่าสนใจ ตัวไหนก็ได้ จับตาไปที่ 9 กับ 1 นะครับ แล้วชุด 2 ตัวนะครับผม 9 ชุดที่น่าสนใจก็จะเป็นในส่วนของ และนี่ก็คือแนวทางในส่วนของ วันที่ 11 มกราคมนะครับ 2568 ทีเด็ดรอบเย็นนะครับผมเน้นในส่วนของ ฮานอยนะครับ ชุดจับ 2 ตัวหรือว่าตัววิน 5 ตัวนะครับ 21697 ตัวเด่นที่ดึงมาเป็น 916 นะครับ ตัวที่น่าสนใจที่น่าจับตาก็คือ 9 กับ 1 นะครับผม 9 ชุด 2 ตัวนะครับ ก็จะเป็น 72 79 19 นะครับ 16 26 83 84 94 71 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะผม ชุด 2 ตัวนะครับ จับไปเรียบร้อยนะครับผม 3 ตัวที่น่าสนใจเป็น 216 นะครับ 483 แล้วก็ในส่วนของ 650นะครับผม นั่นคือ3ตัวเนาะอ่ะลองพิจารณาคุณดูนะครับ นี่คือแนวทางสำหรับวันที่ 11 มกราคมนะครับผมฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับใครที่ติดตามในส่วนของฮานอยรอบเย็นนะครับผมก็อยากให้ลงแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกได้ใต้คลิปด้านล่างนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าขอให้มีโชคเสี่ยงโชคอย่างมีสติกันด้วยนะครับสวัสดีครับ